สวัสดีค่ะกลับมาพบกับนิชาพาชิลกันอีกแล้วนะคะ ในวันนี้นะคะสำหรับ vlog ที่พาเที่ยวเชียงใหม่นะ วันนี้เราก็จะมาอยู่แถวตัวเมืองเชียงใหม่เนี่ยแหละค่ะ ตรงนี้คือตำบลแม่เหียนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้เราจะพาไปเที่ยวกันที่ไหนบ้างนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะเรามาถึงกันที่จุดแรกแล้วที่เราจะพามานะคะ นั่นก็คือที่ร้านชมนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างไปกันค่ะ นี่นะคะก็คือร้านชม เปิด 11 โมงถึง 3 ทุ่มนะคะตอนเข้าร้านก็จะมีให้คัดกรองแบบนี้ ว้าว เข้ามาก็จะแบบว่า โอ้โห เหมือนฝันฝันฟุ้งๆนะคะ ก็เป็นเมนูเครื่องดื่มนะคะ ก็มีของหวานขนมหวานนะคะ ก็เป็นพวกอาหารก็จะอยู่เล่มนี้ โอ้ใหญ่มาก สวยมากอะ เมนูสวยมาก อันนี้ก็คือ Dark Knight นะคะทุกคน เข้มนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น Secret Latte กาแฟมีความเปรี้ยวแล้วก็ หอมคาราเมล น่าจะใช้คาราเมลแทนไซรัป คาโบนาร่าของเรานะคะ ต้องเข้มข้นกว่านี้นิดนึง แกงเผ็ดไก่ เข้มมากอ่ะ ฉันว่าอาหารไทยเขาดี เข้มข้นมากเลย นี่คือวิธีการกินที่ถูกต้องนะคะ ถ้าเกิดคุณเลี่ยนแล้ว คุณก็เอาสปาเกตตี้ของคุณไปจิ้มกับแกงเผ็ดนะคะ แล้วคุณก็กินมันเข้าไป ทานอาหารกันเสร็จแล้วนะคะ ก็อย่าลืมออกมาข้างนอกมาถ่ายรูปตรงนี้ด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบป่าดิบชื้นนะทุกคน ซึ่งแบบ โอ้ยบรรยากาศดีมาก เอาละค่ะ เอาเป็นว่าถ้าใครที่แบบว่าอยากหาข้าวทานนะ หรือว่าทานขนมเค้กเครื่องดื่มอะไรก็สามารถแวะมาที่ร้านชมตรงนี้ได้นะคะ และนี่ก็คือถนนเส้นเข้าอุทยานราชพฤกษ์นะคะ ตามข้างทางเราก็จะเห็นได้เลยว่าจะมีร้านขายมะลินะคะ แก้บนนะ และที่ต่อไปที่เราจะพาทุกคนไปนะคะ ก็คือวัดดอยคำนะ อันนี้ก็จะมีชื่อเสียงในด้านการแบบว่าขอพรบนบานศาลกล่าวเนาะ แล้วก็จะมีจุดชมวิวด้วยนะคะ ที่จะมองเห็นวิวเชียงใหม่ด้านล่างเนาะ นี่เลี้ยวซ้ายไปเลย เขาบอกว่าโปรดใช้เกียร์ต่ำนะคะ ถนนค่อนข้างดี ลาดยางใหม่เลยนะจ๊ะ นี่นะคะ มาถึงแล้วก็จะมีที่ลานจอดรถตรงนี้เนาะ เราลองขึ้นไปดูข้างบน ว้าว ซิ่งไปเลย ตรงนี้ชัน นี่ค่ะ ลานจอดมี ชั้น1ชั้น2นะจ๊ะ เลือกได้ สำหรับวิธีการไหว้นะคะ ก็คือคนที่มาบนบานศาลกล่าวในครั้งแรก ยังไม่ต้องใช้ดอกไม้นะคะ ก็แค่มาจุดธูปแล้วก็ ขอพรในสิ่งที่เราต้องการนะคะ ถ้าพรของคุณเนี่ยสำเร็จแล้วเราถึงจะเอาดอกมะลิเนี่ยในจำนวนที่คุณตั้งเป้า แล้วก็ขอเขาไว้เนี่ยมาแก้บนนะคะ และนี่นะคะเรามาถึงจุดที่เขามาขอพรแล้วก็มาแก้บนกันแล้วนะคะ ในวันนี้นะคะ ทุกคนถือว่าคนน้อยมากๆเลยนะ ถ้าวันไหนแบบคนเยอะช่วงเทศกาลนะคะ ช่วงที่หยุดยาว คนจะเต็มแน่นมาก แล้วก็ดอกมะลิเนี่ยจะแบบล้นเลยนะคะ ไปต่อไปเดี๋ยวเราจะพาไปชมวิวค่ะ ตรงนี้มีจุดชมวิวด้วยนะทุกคนที่สามารถมองเห็นเมืองเชียงใหม่ได้ ไปดูกันค่ะ นี่นะคะเดินออกมาตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณลานกว้าง ที่สามารถชมวิวได้นะคะ ดูกันว่าจะเห็นวิวไหมเห็นได้เลยวันนี้ชัดเจนมาก ถ้าเราอยู่ข้างล่างเราจะไม่รู้เลย จะไม่สังเกตเลยว่าฝุ่นควันน่ะเยอะมาก อันนี้คือเป็นวิกฤตของเชียงใหม่ช่วงนี้เลยนะ ก็คือตอนนี้ค่ะ เริ่มเผากันแล้วนะคะ มองจากตรงนี้เห็นชัดมาก ถาม งวดนี้ออกอะไรลูก แมวแมวงวดนี้ออกอะไร อะ งวดนี้อะไร บอกมาเดี๋ยวนี้ งวดนี้ออกอะไร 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 เลีย เลียเท้าพอไหว้เสร็จนะคะ ก็จะมีแผงหวยอยู่ตรงนี้จ้ะ ออกมาก็เจอเลยนะคะ ลุ้นโชคกันได้ ตามสะดวก <laughs> และที่ที่เราจะพาไปในที่ต่อไปนะคะ ก็คืออุทยานราชพฤกษ์นะ ซึ่งตอนนี้เขามีจัดงานสวนดอกไม้อยู่นะคะ ก็แค่ลงมาจากดอยคำเมื่อกี้เนาะ แล้วก็มาตามทางเรื่อยๆ อุทยานราชพฤกษ์ก็จะอยู่ทางฝั่งขวามืออันนี้ก็คือเทศกาลชมสวนนะคะ พืชพันธุ์จากเกษตรกรบนที่ราบสูงนะทุกคน ซึ่งงานนี้เนี่ยเขาจะเปิดให้ชมถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์นะคะ และไฮไลท์ของงานนี้ก็คือดอกไฮเดรนเยียนั่นเองทุกคน ซึ่งเขาขยายเวลานะคะ จัดถึงวันที่ 7 กุมภาพันธ์นี้เนาะ ค่าเข้าชมเนี่ยคนละ 100 บาท ก็วันนี้คนน้อยมาก เพราะว่าตอนนี้ร้อนมาก อันนี้ก็จะเป็นมีบริการรถจักรยานให้ปั่นด้วย แล้วก็มีรถรางนะ ที่เที่ยวชมสวนนะคะ สำหรับใครที่ไม่อยากเดินให้เมื่อยนะ ร้อนๆแบบนี้ จุดแรกที่เราจะพามานะคะ ก็คือเรือนไม้ดอกตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นโดมแบบนี้ ว้าว และนี่ก็เป็นในโซนโรงเรือนของเขานะคะ ที่เป็นพืชพันธุ์เมืองหนาวที่ต้องอยู่ในห้องแอร์เนาะซึ่งไฮไลท์ก็อยู่ตรงนี้นะคะ เป็นดอกไฮเดรนเยียกลุ่มนี้นะ ถ้าเราลงคลิปนี้ไปเนี่ยอาจจะแบบเลยช่วงระยะเวลาที่เขาจะแสดงนั้นเนาะเพราะว่ามันก็ค่อนข้างเลยหน้าหนาวมาพอสมควรแล้วนะคะ ถึงปีนี้นะคะจะพลาดงานดอกไม้แบบนี้ก็ไม่เป็นไรนะทุกคนสามารถจด list ไว้ก่อนได้เลยนะแล้วปีหน้าเนี่ยกลับมาดูดอกไม้ที่เชียงใหม่กันนะคะสำหรับใครที่อยากมาเดินแบบว่าเที่ยวชมสวนเฉยๆนะคะ ก็สามารถใช้บริการรถรางเขาได้เนาะแต่ถ้าใครที่อยากแบบว่ามาออกกำลังด้วย ชมสวนไปด้วยนะคะ ก็สามารถเดินได้แบบนี้เลยนะ เราก็จะเดินไปตามแผนที่ของเขาเนี่ยนะคะ ซึ่งบางจุดมันก็อาจจะไม่มีอะไรนะทุกคนแต่ว่าถือว่าเป็นการเดินออกกำลังกายไปเรื่อยๆนะคะไปเร็วๆวิ่งมาเลย นี่นะคะ เดินตามรถรางไปเลยค่ะ บ๊ายบายถ้าเราเดินมาเรื่อยๆนะคะ ตามทางเนี่ยมันก็จะเจอกับสวนของประเทศต่างๆนะ ที่เราผ่านมานี่ก็คือสวนของประเทศลาวนะคะ แล้วก็นี่คือของอินเดียค่ะ นี่นะคะ มาถึงตรงนี้ก็จะเป็นสวนโครงการหลวงนะคะ ก็พักเหนื่อยกันได้ข้างในนี้ก็มีจำพวกอาหารนะคะโอ้อาหารชนเผ่าด้วยนะ ก็เป็นผักโครงการหลวงต่างๆนะคะ เบเกอรี่ ไอติม แล้วก็เครื่องดื่ม ได้น้ำมาแล้วนะคะเชิญกินสดชื่น และนี่คือสวนประเทศภูฏานนะคะทุกคน นี่ เราดูจากข้างนอกมันสวยมากเลย เราก็เลยเข้ามานะ เดินมาเรื่อยๆ ก็จะมาถึงตรงนี้ไฮไลท์นะคะ หอคำหลวงนั่นเอง นี่นะคะ พอเราเดินมาถึง จุดหนึ่งเราก็จะมาถึง จุดไฮไลท์นะคะ หอคำหลวง ซึ่งอยู่ตรงกลางนี้เลยนะคะ มีวัดดอยคำเป็น background ข้างหลังนะ ชวนชมเขาก็จะมีหลายพันมากเลยนะคะนี่ อาจจะมี 2,000 3,000 4,000 อาจจะมากถึง 9,000 ตรงนี้คือสวนกุหลาบนะคะ ซึ่งด้านในเขายัง แบบว่ากำลังปฏิบัติงานอยู่ก็เลยเข้าไปไม่ได้ และนี่ก็คือคลิปเที่ยวเชียงใหม่ 1 วันของเราอีกทริปหนึ่งนะคะ ทริปหน้าเนี่ยเราจะพาเพื่อนๆเนี่ยนะคะ ไปเที่ยวที่ไหนต้องคอยติดตามกันนะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ให้กันด้วยเป็นกำลังใจให้กันนะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย ทุกคนคะไหนๆเราก็อยู่แถวนี้แล้วนะคะแล้วก็มื้อเย็นนี้เราก็จะมา จบที่ร้าน Mr. Chan and Mrs. Pauline นะคะ ซึ่งเป็นร้านพิซซ่าในตำนานเลยทุกคน เดี๋ยวพาไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ นี่ค่ะทุกคนก็จะมีหลายโซน ตอนนี้ก็ปลอดภัยปลอดภัยก็นั่งข้างนอกดีกว่า อันนี้คือ Mr. Chan Mr. Chan นี่คือหมู แล้วก็อันนี้คือพิซซ่าทรัฟเฟิลนะคะ
นิชาพาชิล